ข่าวต่อไปเลยนะครับ ข่าวนี้มันนะครับ สหบาทากันเข้าไปนะฮะ โอ้โห ให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่นะฮะ <laughs> ใครคือเจ้าถิ่นนะฮะ ซะงั้น ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะ ทนหิวไม่ไหวตื้บเทศกิจ ห้ามคนแจกข้าว ก็ลองไม่แจกดูดินะฮะ เอ้ย ก็ลองมาห้ามดูดินะ คนจะแจกนะครับ เราก็จะกินนะ เราก็จะเอานะชาวบ้านไม่ไหวแล้วลุมนะฮะ เอาของฟรี นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ฮะ ไม่เหมาะครับ เราไปอ่านดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ทนหิวไม่ไหวไล่ตื้บเทศกิจ ห้ามแจกคนแจกข้าวนะ ห้าม เทศกิจห้ามคนแจกข้าวนะครับ ตำรวจสั่งจัดระเบียบแล้วนะฮะ มันเรื่องมันเป็นยังไง ไอ้ชาวบ้านนี่ก็เกินไป เทศกิจก็ทำตามหน้าที่นะครับ แต่ปัญหามันจริงๆมันอยู่ที่คนแจกนี่แหละนะครับ ทำไมไม่เริ่มประกาศกันแล้วว่าต้องการความช่วยเหลือหรือใครก็ตามที่จะประกาศ ที่จะแจกนะ ก็ต้องประกาศอย่างนี้ว่าให้โทรติดต่อเจ้าหน้าที่หรือโทรหาตำรวจนะครับ คือ 191 เพื่อช่วยมา จัดระเบียบนะครับ และ ควบคุมความเรียบร้อยอย่างเงี้ย โอเคนะครับ อย่างนี้มันน่าจะใช้ได้กว่านะฮะ ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเป็นศูนย์กลางนะครับ หรือว่าเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกันนะครับ มันมีอยู่บ้างที่ประชาชนที่จะทำการบริจาคนะ พอจะรู้นะฮะ แต่ว่าการคุมเอง การจัดเอง ระยะห่างเองอะไรอย่างเงี้ย มันคุมได้ยากนะครับ ยิ่งคนเยอะหรือคุณแจกเยอะนะฮะ และเป็นสถานที่ คน หนาแน่นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันยากที่จะให้อยู่ในระเบียบวินัยอย่างนั้นนะครับ คนเรานะฮะ มันไม่กลัวตายเท่ากับความหิวแล้วนะ คนเรามันไม่กลัวตายเท่ากับ ความอดอยากนะ คนเรากลัวไม่มีกินมากกว่านะครับ คนไร้บ้าน ย่าน คลองหลอดนะฮะ ทนไม่ไหวนะ เทศกิจเปลี่ยนจุดรับบริจาคอาหารให้ไปบางลำพูแทน นั่น เอาเข้าไป ก็จุดไหน มีคนต้องการอาหารเยอะนะ ก็ ผู้ใจบุญก็จะไปแห่ลงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะเป็นจุดนัดพบ จุดนัดหมาย จุดสากลซะงั้นนะ จะกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ ไอ้จุดนี้เดี๋ยวไว้พูดกันอีกทีว่าเรื่องไอ้จุดแพร่เชื้อ เพราะคนในนั้นมันไม่มีใครมีเชื้อไง นะ ไอ้จุดนี้เดี๋ยวไป วีล็อกหรือไปขยายในคลิปอื่นหรือทำคลิปเฉพาะกิจไปเลยดีกว่านะตอนนี้มันเหมือนกับความบ้าคลั่งประมาณว่า กลัวโรคกลัวอะไรไม่รู้นะแต่ว่า มันจับมือใครดมไม่ได้ไง มันหาสาเหตุหาต้นตอมันยังไม่ได้ไงว่ามันใช่หรือไม่ซึ่งตามความเป็นจริงหรือความคิดเห็นของผมเนี่ยบริเวณนั้นหรือชุมชนหรือคนในนั้นมันคงไม่มีใครเป็นนะครับใช้คำว่าคงนะ มันไม่มีใครแพร่ระบาดไง คือมันไม่ใช่เหมือนอินเดียนะตอนนี้ ที่การระบาดมันจะเยอะหรือว่า ต่างประเทศนะ ที่ การแพร่ระบาดมันเยอะจนควบคุมแทบจะไม่ค่อยได้นะหรือไม่รู้ที่มาแต่ตอนนี้เรารู้ที่มาและมีการควบคุมได้นะครับ ควบคุมได้ซึ่งกลุ่มชาวบ้านในนั้นน่ะ ถ้าใครเป็นก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าใครเป็นนะ แต่มันก็จะมีระยะของการ ไม่แสดงอาการอยู่14วันใช่ไหมแต่ณตอนนี้มันผ่านมา กี่วันแล้วล่ะนะครับมันนานเป็นแบบ เกินครึ่งเดือนแล้วอะนะฮะ คนมันจะป่วยคงจะป่วยภายใน3วัน7วันแล้วล่ะนะครับ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยซึ่ง มันบางทีมันทำอะไร ที่เป็นกฎระเบียบแล้วมันไม่ได้เห็นผลจริงอะ หมายถึง มันไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง มันมีแต่เพียงการคาดคิดคาดคะเนและป้องกันไว้ก่อนในขณะที่ กลุ่ม ที่ถูกระเบียบจัดการตรงนั้นอ่ะมันไม่มีจริงไงมันไม่มีอยู่เลยไงฮะ นะมันเป็นเพียงแต่การป้องกันเรื่องนี้ผมเข้าใจฮะ ซึ่งยังไง เอาป้องกันไว้ก่อนก็จริงอ่ะงั้นเอาตามระเบียบก่อนก็แล้วกันเพราะมันเป็นพรบพรกใช่ไหม แต่ก็ต้องประกาศตัวช่วยหรือตัวร่วมด้วยเพื่อเป็นทางเลือกนะฮะเป็นทาง ระงับเหตุนะครับเป็นทางที่ให้เข้าใจร่วมกันด้วยว่าควรจะติดต่อใครหรือประสานงานเอาง่ายสุดคือ191อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้ความ รู้ประกาศให้ความกระจ่างให้กับทุกคนด้วยที่จะแจกจ่ายนะฮะ ก็คือไม่อนุญาตให้แจกจ่ายโดยพลการ ต้อง ผ่านเจ้าหน้าที่ก่อนเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยดูแลก่อนทุกครั้งโอเคอย่างนี้มันจะใช่นะครับ คนจะแจกก็ตามแหละคนจะแจกก็อย่ามักง่ายนะฮะ สรุปมันเหมือนวิธีการ หลอกล่อให้เกิดการชุมนุมเพื่อเกิดการแพร่ระบาดนะการทำบุญบางอย่างมันจะกลายเป็นการทำบาปไปซะหรือเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่กระจายนะมัน ถ้าเข้าใจจุดนี้นะครับ พูดตรงๆมันก็เหมือนการ บริจาคการอะไรนี่ทำบุญทำทานให้กับ ขอทานอ่ะนะฮะยิ่งให้ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยยิ่งรวยก็ยิ่งเกิดนะยิ่งเกิดก็ยิ่งมีขอทานสุดท้ายขอทานไม่จริงก็มาเป็นขอทานนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับง่ายสุดคือต้อง กำจัดขอทานออกครับ นะ ลดขอทานลงนะครับ และ ก็ไม่ให้ด้วยนะฮะคือเห็นแล้วก็น่าสงสารมันก็ต้องให้ใช่ไหม แต่ทำไมต้องให้ทุกครั้งด้วยล่ะนะฮะ แห่กันให้สิ สุดท้ายอาชีพก็มีอาชีพขอทานเกิดขึ้นเลยนะ เป็นอย่างนั้นไป อ่ะ คนไร้บ้านย่านคลองหลอดทนไม่ไหวเทศกิจเปลี่ยนจุดรับบริจาคอาหารให้ไปบางลำพูแทนจนเฮโลไล่ตืบวุ่นบชน.ทราบเรื่องสั่ง จัดระเบียบแล้วบชน.นี่อะไรนะ จากกรณีชาวบ้านที่มาขอรับของบริจาคริมคลองนะครับ1ใน71จุดที่กรุงเทพให้คนใจบุญมาแจกสิ่งของช่วยเหลือ อ๋อ1ใน71จุดนะที่จะแจกได้นะฮะ ยืนชี้หน้าด่าหนึ่งในเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตพระนครด้วยความโมโหนะโห ที่มาห้ามคนใจบุญไม่ให้มาแจกของอ้างว่าจุดนี้ยกเลิกแล้วให้ไปที่ วงเวียน13ห้างย่าน บางลำพูแทน ขนาดคนแจกมันยัง คือคนแจกยังไม่รู้อันนี้ถือว่ามันแย่นะ จะยกเลิกก็ ให้มันชัดเจนนะครับจะสร้างจุดไหนก็ให้มันชัดเจน ก็ให้มันอยู่ตรงนั้นตลอดนะ เดี๋ยวก็เกิดใหม่เดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็ยกเลิกอะไรเงี้ย มันจะยุ่งนะครับมันจะสับสนนะครับเอาให้แน่ๆฮะ โดยเทศกิจคนดังกล่าวหวิดโดนลุมประชาทัณฑ์หลังขับขี่รถจักรยานยนต์ หนีไม่ทันนะฮะ เทศกิจจะโดนลุมไล่ซะงั้น เมื่อเวลา 10:30 นนะของเช้าวันเนี้ยนะครับ ที่กองบัญชาการ ตำรวจนครบาลนะอ้อนี่ไงปชน.ก็คือ กองบัญชาการ ตำรวจนครบาลนะฮะนครบาลบช.บัญชาการตำรวจนะฮะกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการ ตำรวจนครบาลนะครับ โอเค ต่อไปฮะ ก็มีผู้เปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวทางบชน.ได้ประชุมร่วมกับทางกรุงเทพมหานครทุกวัน ทาง กรุงเทพมหานครได้มีการแจ้งให้ทาง บชน.ทราบว่าจะกำหนดจุดแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับผู้มีจิตศรัทธาให้การช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนทั้งหมด 71 จุด โดยผู้ใดประสงค์จะบริจาคให้แจ้ง ได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ใกล้เคียงกับสถานที่บริจาคดังกล่าวแล้วก็จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่รับทราบนะครับนะก็ประสานงานยังไงอ่ะเบอร์โทรไหนล่ะครับผมโทรเข้า191เลยได้ไหม จะได้ให้เขาประสานงานแทนไปเลยไหมรัฐดีไหม ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าประสานงานแทนนะ อย่างนี้มันจะง่ายกว่าไหม ใช้เบอร์เดียวนั่นแหละนะฮะ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะอำนวยความสะดวกจัดระเบียบนะครับ กรณีที่ประชาชนจะเข้าไปทำร้ายเทศกิจนั้น พลตำรวจโทนะครับภัคพงศ์ ทราบว่าทางบชน.ได้หารือกับทางกรุงเทพมหานคร ให้เทศกิจแจ้งกับคนในพื้นที่รับทราบ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดูแลรักษาความปลอดภัยเพื่อดำเนินการตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อโรคนะ แต่สำหรับผู้ที่เดือดร้อนก็มีความเห็นตรงกันว่าผู้บริจาคสามารถแจกจ่ายของได้นะฮะแต่ต้องแจ้งทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตเพื่อประสานงาน นำของไปบริจาคตามพื้นที่ที่กำหนด ทางตำรวจยินดีที่จะอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดี ผมว่าบางทีต้องขอประสานงานกับ ทหารน่ะนะฮะคือ การควบคุมระยะหลังเพื่อจะจัดระเบียบสังคมต้อง ให้ทหารเข้า มาช่วยเป็นการ์ดด้วยบ้างแล้วล่ะครับ นะฮะ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดความวุ่นวายนะครับ เทศกิจเอาไม่อยู่หรอกนะฮะ ต้องเล่นตำรวจอะตอนนี้ใช้ทหารอยู่ใช่ไหมแต่ต้องมี ทหารสักหน่วยสักกลุ่มหนึ่งนะครับ5 คน 10 คนนะช่วยดูแลกันบ้างแล้วก็เตรียมรับกำลังเสริมได้นะครับเป็นลักษณะนี้ ซึ่งกระจายกันอยู่ไง นะฮะหรือกำลังเสริมรอสแตนบายอยู่ตาม ศูนย์ต่างๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ สำหรับเหตุชุลมุนดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 คือเมื่อวานใช่ไหม แต่ข่าวเพิ่งมาวันนี้นะฮะ ที่บริเวณถนนริมคลองหลอดฝั่งแม่พระธรณีบีบมวยผมอ๋อ ข่าวนี้ผม คุ้นๆนะเพิ่งดูเมื่อคืนมั่งเนี่ยนะ แต่แวบเดียวแวบเดียวนะครับ ซึ่งได้ข้อมูลว่ามีการประกาศอยู่ที่ 71 จุดนะครับ จะมีการกำหนดให้ แจกและช่วยเหลือประชาชนได้นะครับตามจุดนั้นนะฮะ ตั้งแต่ช่วงสายได้มีประชาชน ยากไร้ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณละแวกตรอกสาเกและจาก ที่ต่างๆตลอด จนกลุ่มคนไร้บ้านจำนวน 200 คนพากันเดินทางมาปักหลักรอการแจกจ่ายอาหารและข้าวของผู้มีเมตตาท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดนะฮะ แต่เมื่อมีผู้นำรถมาจอดเพื่อเตรียมนำข้าวของมาแจกเจ้าหน้าที่เทศกิจ เขตพระนคร 3 นาย เจ้าหน้าที่เทศกิจนะฮะ3นายนะฮะ ปฏิเสธและให้ไปที่บริเวณวงเวียน 13 ห้างย่านบางลำพูแทนนะฮะโดยให้เหตุผลว่าสำนักงานเขตพระนครยกเลิกจุดแจกอาหารที่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วสร้างความไม่พอใจให้ผู้ที่มารอรับอาหารแจกเป็นอย่างมากนะตรงนี้มันผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าฮะมันหน่วยเทศกิจนี่แหละ ลืมสร้างความประชาสัมพันธ์ลืมสร้างประชาสัมพันธ์ครับ อย่างน้อยต้องมีหน่วยงานหรือใครก็ตามหรือนี่แหละนะฮะเจ้าหน้าที่ตรงนี้แหละถ้าทำหน้าที่ก็ต้อง มีหน้าที่มาประกาศตั้งแต่เช้าเลยนะครับว่าจุดนี้จะไม่ใช่จุดหรือยกเลิกไปแล้วนะครับไม่ใช่จุดที่จะรับบริจาคหรือยกเลิกไปแล้วหรือให้ไป รอนะครับหรือไปรวม ไปแยกย้ายนะไปที่จุดอื่นหรือที่ใกล้เคียงนั่นคือจุดไหนบ้างก็ไม่บอก นะครับมันก็เกิดสิครับ มันต้องมีการประชาสัมพันธ์มีการ ใช้เป่าประกาศนะครับ ถ้าไม่ใช่รถแห่นะ ครับก็ต้องประกาศด้วย ไมโครโฟนไมค์ลอยหรือไอตัวเอ็กโคนั่นแหละนะฮะ ไอตัวโทรโข่งอะไรนั่นแหละนะฮะประกาศก่อนครับให้เข้าใจก่อน แล้วคราวนี้เราจะห้ามเราจะอะไรมันก็ไม่น่าเกลียดครับ อันนี้ถือว่ามันเป็นความโง่นะฮะเป็นความโง่จริงๆคือตัวเองมีหน้าที่ที่จะทำสิ่งนี้แต่ก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ไม่ได้เกิดการ ทำ ลูกค้าสัมพันธ์นะเรียกว่าลูกค้าสัมพันธ์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ไปไหนฮะ เจ้าหน้าที่เทศกิจซึ่งอาจจะต้องเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ในตัวก็ต้องทำหน้าที่นี้ฮะยกเว้นมีเหตุฉุกเฉินและต้องเปลี่ยนฉุกเฉินจริงๆอันนี้ไม่ว่าไม่ถือฮะแต่ถ้ารู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นตรงนี้มันไม่ใช่จะยกเลิกก็ต้องแจ้งให้ประชาชนได้ทราบก่อนด้วย นะครับ ขนาดคนที่จะมาแจกก็ยังไม่รู้เลยแต่ก็เขาก็ได้รับข่าวสารตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจุดไหนบ้างไง นะครับ จุดไหนบ้างที่ได้ไงเขาถึงมาไงครับ นะ เข้าใจนะ จนกระทั่ง มีผู้ใจบุญนำอาหาร แจกจ่ายผู้ที่มาปักหลักรอรับของพากันมีความหวังจึงลุกขึ้น ต่อแถวรอแต่เจ้าหน้าที่เทศกิจไม่ให้ไปรับ ทำให้ประชาชนที่รอตั้งแต่เช้าไม่พอใจคือเข้าไปประชาทัณฑ์แต่เทศกิจขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปได้นะครับโอ้ตกลงนี่เท <laughs> ศกิจเหมือนเป็นโจรเลย เหมือนเป็นผู้ร้ายเลย ครับแล้วผู้ใจบุญยังไงก็ต้องติดตามข่าวด้วยและตัวเองไม่รู้อีกว่าจุดไหนให้แจกได้อีกอันนี้มันแย่นะครับ ข่าวสดเขียนเจมคอมอ่านนะครับขอบคุณมากครับ